สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหมนายจำนงค์ไชยมงคลบอกว่าวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุทินคลังแสงได้บ่นกับผมว่าเรื่องดราม่าข้าวสิบปี ว่าฝ่ายตรงข้ามเอาไปดราม่าบิดเบือนกันทั่วว่ากองทัพจะซื้อข้าวสิบปีให้ทหารกิน นายสุทินระบุว่าการที่ผมพูดก็ชัดว่าหากจะซื้อต้องดูคุณภาพต้องมีกระบวนการตรวจสอบต้องถามเหล่าทัพ ซึ่งมุมมองการพูดต้องคำนึงถึงนโยบายรัฐบาลด้วยว่าประสงค์จะแก้ปัญหาระบายข้าวที่เก็บในสต็อกให้หมดสิ้นไปโดยการประมูลหรือส่งออกไปต่างประเทศที่ต้องการเพื่อนำเงินเข้ารัฐ การที่ผมพูดนั้นก็เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแก่ผู้ประมูลหรือผู้จะซื้อถ้าผมพูดว่ากองทัพไม่ซื้อแล้วใครจะเชื่อมั่นข้าวก็ขายได้ราคาต่ำรัฐก็เสียหาย ผมจึงพูดว่ายินดีสนับสนุนรัฐบาลทุกอย่างแต่ต้องได้คุณภาพที่ผ่านการตรวจสอบซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าท่านภูมิธรรมเน้นการส่งออกไปยังประเทศที่ต้องการไม่ใช่ขายให้ผู้บริโภคภายในประเทศ จึงยืนยันว่าข้าวสิบปีก็กินได้ ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต้องดูแลทหารต้องบริการประชาชนสนับสนุนนโยบายรัฐบาลทุกวันนี้ข้าวและอาหารของทหารเกณฑ์หรือทหารกองประจำการผมยังย้ำเรื่องปริมาณและคุณภาพส่งสายไปสืบลับๆเพราะนโยบายคือทหารกองประจำการต้องอยู่ดีกินดีมีกำลังใจมีศักดิ์ศรีมีรายได้ที่สมควรเรารับภาระแทนพ่อแม่เขาซึ่งเขาห่วงลูกหลานเขาอยู่ต้องมีความสุขพ้นหน้าที่แล้วให้มีงานทำแล้วผมจะหาข้าวไม่มีคุณภาพมาให้ทหารกินได้อย่างไร ข้าวทหารต้องมีคุณภาพทหารต้องมีขวัญกำลังใจส่วนข้าวสิบปีนั้นยังไงเขาก็ประมูลขายไม่ได้มาขายให้กองทัพ ผมเลยบอกว่าคนจะบิดเบือนจะพูดดียังไงก็บิดเบือนวันนี้เลยเปิดใจเล่าการบ่นของท่านสุทินให้ฟัง